น้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มแซ่บเด้อ
เป็นเปรี้ยวๆหวาน
<laughs>
ว่าคลิปนี้บลีมาซื้อ เลิศมากแม่ หนึ่งสองบ่เห็นบักนิ้ว
ๆ
มันก็เอายับมาอีก
อืมไปสิละ
นี่เธอ
อืม สิละ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนนะจ๊ะมื้อนี้สิพามากินหยัง
ลูกชิ้น
กินลูกชิ้นนั่นหยังลูกชิ้น
ตามรอยLisa
ตามรอยLisaว่าติเขาว่า <laughs> จังได๋ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าก่อนสิไปกิน มาจ้ามากินนำกันบัดนี้ ของ ราดอีกจักหน่อยกัน น้ำจิ้มหยังก่อนน้ำจิ้มสูตรพริกเผาติ ปาด น้ำจิ้มสูตรพริกเผาน้ำจิ้มบุรีรัมย์น้ำจิ้มยืนกินบ่เขาเอิ้น ฮะ มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า กิน <laughs> หาบักแตงบ่ได้จ้ะ ก็เลยได้แครอท <laughs> แซ่บเว้ยว่ะ กินเบิ่ง ได้แครอทกับ กะหล่ำจ้ะ มื้อนี้แม่ขออนุญาตปล่อยผมนะจ๊ะเพราะว่าสระผมมาใหม่ๆแหม เลยบ่ทันได้มัดจ้ะ เอา น้ำจิ้มแซ่บ <laughs> มา ลูกชิ้นอย่างนี้ ฮอทดอก ลูกชิ้น
ดอกลูกชิ้นปลาลูกชิ้นสาหร่ายลูกชิ้นปลา
อันนี้อันนี้ ลูกชิ้นปลา
ปลาแบบแผ่น
แล้วก็ปลาแบบแผ่นแล้วก็ปลาแบบ กลมๆจ้ะ
อันนี้ลูกชิ้นสาหร่าย
แล้วก็มีอันอย่างปลาหมึกแบบนี้ที่อย่างเนี้ย ลูกชิ้นปลาหมึกจ้ะ
อันนี้สาหร่าย
แล้วก็มี ปูอัดพร้อม เว้ย อร่อย
สาหร่าย
อร่อย แซ่บอยู่ มาแซ่บๆนำกันจ้า อืม ผมฝนตกอีกแล้ว นี่ขนาดเขาไม่เห็นยังกัน
ไม่รู้
เด็ก
มึงแน่แครอทมันแซ่บเลย
มา มันก็ใช่ไหมล่ะ
แซ่บก็กิน เบิดบอกกะบาน
เบิด
เฮ้ย
<laughs> เบิดว่าซั่น
อือหือ
ลมเย็น ทางฝนสิตกนั่นล่ะ บ่ทันได้พอ2 ชั่วโมงเอ้าฝนตก ใช่บ่
อืม
ตกซุมื้อจ้ามื้อคืนนี่ก็ตก ตกแล้วก็ไฟดับโลด ถ่ายคลิปกลางคืนนี่ เสียงบ่ได้ถ่ายจ้ะ ของLisaลูกชิ้นยืนกินติของเฮาเฮ็ดหยังนั่งกินบ่ <laughs> แต่ว่าน้ำจิ้ม แซ่บน้ำจิ้มแซ่บเด้
เหมือนเปรี้ยวๆหวานๆบ่ค่อย
มันก็ต้องรสนี่ล่ะ เปรี้ยวหวานๆเผ็ดนิดนึง ข้นดีเนาะ เอาน้ำมากินไป
มันจะไปออก
น้ำมากินไป แมงวันแมงวัน กินปลา อยู่ใต้ร่มหมากกระทกโลกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง
มุมเดิม
บ่ค่อยได้ไปทุ่งนาปานใดจ้ะมื้อนี้มัน ฝนตกดูไหมจ้ะ ว่าจะตกบ่ายมากก็ครึ้มมากตกโลด เทิงบ่มีผู้เอาลูกเนาะ ไปแล้ว ฝนตกฝนลงก็ย้าน คือนำลูกจ้ะ กินเบิดเด้อ อิ่มบ่
กินสามไม้
ใครบอกว่ากินเบิดวะ
บ่ตอนนี้
ตอบพร้อมกันอย่างดีกินเบิดว่าซั่น ยอมแพ้จั่งใดเดี๋ยวนี้
อยากซิมแครอทอะว่ามันเป็นจั่งใดบ่เคยกินเลย
บ่ค่อยแซ่บบ่แซ่บ
มันค่ะกรอบๆไปเถอะ ก็ยังกินหยัง
อร่อย กรอบอะ กระต่ายที่กิน
ลูกชิ้น100เนาะจ้ะพี่น้อง20ไม้ <laughs> เบิดแล้วพูดทำไม สวัสดี
บ่ค่อยแซ่บปานใด
2 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7
18 19 20 21
21ไม้ มันแถมบ่ไม้นึง
มันแถม
21ไม้
มัน
ดูล่ะ
ก้อนมีต่างว่า ก้อนมีต่าง
ไม่ <laughs> สุดท้ายจ้ะพี่น้อง เบิด
เบิร์ด
เอาละจ้ะพี่น้องจ้านี่ก็เบิดแล้วเนาะ คำสุดท้ายเกือบมันบ่เบิดจ้ะ จังได๋ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะจังได๋ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าเพื่อสิเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะ ในก็มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย